สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้บาสจะพามาดู Honda Jazz ปี 20 นะ คันนี้ไมล์แค่ 40,000 เอง เป็นไงครับสวยมาก ตัวนี้เป็นตัว RS นะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย โลโก้ RS แดงๆ ชัดเจนแบบนี้นะ กระจังหน้าโครเมียมเป็นราวรูรังผึ้งแบบนี้นะ มี Daytime Running Light มาให้ด้วย และมีไฟตัดหมอกครับผม พร้อมชุดสเกิร์ตนะ รอบคัน คันนี้บาสจัดให้แล้ว คันนี้ราคาตั้งหน้าร้านอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทนะ นี่ให้ดูเลย แต่นำแบงค์10เข้ามานะ เดี๋ยวบาสลดอีก100,000คนซื้อเอาเลย100,000คนแชร์เอาไป10,000นะ เหมือนได้คุยกันไว้ รถปี 20 ระยะทางใช้งานแค่ 42,000 โลเท่านั้นเอง คันนี้เป็นเครื่องใช้เบนซินนะ เป็นไง สุดยอดครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะ เป็นไง แม็กเดิมๆจากโรงงาน ยางบาสเปลี่ยนให้ใหม่แล้วไม่ต้องห่วง นี่ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแถบยาวๆแบบนี้เลยนะนี่สวยไหม เดี๋ยวกดให้ดูเป็นไงครับผม นี่ฟิล์มอยากได้ใหม่เดี๋ยวบาสเปลี่ยนให้สำหรับคันนี้เป็นพิเศษเลยมา นี่ไฟเลี้ยว ชัดเจนนะ เป็นไงครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะ นี่เป็นไง สวยๆ สดๆ แบบนี้เลย สีดำ เป็นไงครับ Honda Jazz ปี 20 โลโก้ RS ชัดเจนนะ นี่เลย เป็นไงครับผม มา เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คันนี้เหมือนที่บอกเนาะ เต็นท์เราไม่เอารถชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่หรือกอใหม่มาขายนะครับผม นี่เลยเดิมๆไม่มีรอยไขรอยขันใดๆทั้งสิ้น เป็นไง กริป เนาะ นี่ครับผมจุด mark จุดอะไรชัดเจนนะ ชัดเจนไหมครับผมลูกค้า วิธีสังเกตรถชนไม่ชนรถปรับแต่งนะ นี่เขาจะมีขีดบอกแบบนี้ นี่เขียวๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าดูเลย เขียวเหลืองขาวเป็นไง ครบ3เส้น นี่ไม่มีชนหนัก เรียบร้อยนะครับผม เป็นไงครับ ไฟเฟยไม่ได้แต่งนะคันนี้ ย้ำนะคันนี้ไมล์แค่ 42,000 โล นี่จุด mark จุด arc ครบนะครับผม เป็นไง สีสดสวยสดงดงามนะ แบตเดิมจากโรงงาน แต่ถ้าอยากได้แบตใหม่ เดี๋ยวบาสจัดให้เนาะนี่เป็นไงจุด mark จุด arc ชัดเจนนะครับ ลูกค้า ชัดเจนเนาะชัดเจน ชัดเจนดู คันนี้มันแบบว่าสุดยอดแล้วกันเนาะ ห้องเครื่องไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะ เดิมๆจากโรงงานเลยนี่ ไม่มีรอยไขรอยคันมาให้ ครบนะ สวยไหมครับลูกค้า สวยมากนะเดิมๆจากโรงงาน รถมือสองสภาพป้ายแดงนะเหมือนที่บอกก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมประมาณนี้นะมาเดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อน นี่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพาไปดู ข้างในกันบ้างถูกใจตรงนี้มากไฟเลี้ยวเป็น LED ยาวๆปี๊ดป๊าดแบบนี้ นี่ ปลดล็อกรถตรงนี้เลยครับผมคันนี้นะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะเป็นไงกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้ง8ทิศเลยนะนี่ได้หมดเลย เป็นไงมีพับกระจกได้ด้วยนี่ไง อย่างวันนั้นรถยังไม่ได้สตาร์ทนะ โอเคมีระบบ eco มาให้ด้วย ประหยัดน้ำมันสุดๆกันไปเลยนะคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอสัมผัสมันเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูแล้วกันเนาะ แอร์ปุ่มกดไม่มีแล้วนะรุ่นนี้เป็นระบบสัมผัสหมดเลยเนาะ นี่ แค่แตะชีวิตก็เปลี่ยน นี่ครับผมนี่ดูเลขไมล์ด้วยเนาะนี่เห็นไหมเนี่ย ไมล์ 42,304 กิโลเองนะ โอเคครับผม ประมาณนี้สีแดงๆนี่ไม่ต้องตกใจนะไม่ได้คาดเข็มขัด <laughs> โอเคครับผมนี่ปรับโหมดได้หมดเลย จะปัดน้ำฝน ปรับได้ 3-4 ระดับเลยนะครับผมข้างหลังก็จะเป็นแบบระบบบิดเอานะนี่ ฉีดน้ำ โอเคครับคันนี้รองรับระบบบลูทูธ USB iPod ได้หมดเลยนะคันนี้ โอเคเนาะลูกค้านี่แอร์ระบบปัดสัมผัสระบบคันนี้เป็นระบบ push start เกียร์ออโต้เบรกมือนี่อยู่ตรงนี้เลยเบรกมือก็ เหมือนที่บอกเนาะลูกค้าเราไม่ต้องดึงให้สุดแรงคือเขาจะไอ้นี่อยู่แล้วขึ้นเขาลงมาบิด5แก๊กถึง6แก๊กนะแค่นี้พอ 1 2 3 4 5แค่นี้พอ ไม่ต้องดึงตึงมาก เขาอยู่ของเขาอยู่แล้ว โอเคนะครับลูกค้าคันนี้เป็นเบาะหนังนะเย็บด้วยด้ายสีแดงมาแบบนี้เบาะหนังทำความสะอาดง่าย สุดยอดนี่ครับผม ปลดล็อกนี่ที่เก็บของเดี๋ยวดูที่เก็บของนะของเขากว้างมากนะคันนี้ดูมือเดี๋ยวมือผมคนมือใหญ่นะอ่ะ เก็บได้จุๆไปเลย มาเดี๋ยวให้ดูหน้าป้ายอีกทีนะครับลูกค้าเผื่อลูกค้าสงสัยว่าราคาเท่าไหร่เนาะราคาตั้งหน้าร้านคันนี้เป็น Honda Jazz 1.5 ตัว RS นะรถปี 20 ระยะใช้งานอยู่ที่ 42,000 โล นี่ครับผมราคาตั้งหน้าร้านอยู่ที่ 659,000 บาทแต่ถ้าลูกค้ามาซื้อและมีแบงค์10ตอนนี้ทางเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะก็คือนำแบงค์10เข้ามาลดไปเลย 100,000 เหลือ 559,000 บาทและถ้ามีคนแนะนำมา พ่อแม่พี่น้องแฟนแนะนำมาก็ได้อะ เดี๋ยวบัสให้การแนะนำอีก 10,000 บาท หรือว่าลูกค้าจะมาเป็นส่วนลดก็ได้ไม่ยากเดี๋ยวมาคุยกันครับผมคันนี้ไม่แค่ 40,000 กว่าโลนี่ หายากนะลูกค้า ของเต็นท์เรานะไม่มีกอไม้กับไม้นะ 100%ครับผม เช็คที่ศูนย์ได้เลย การันตีศูนย์นะครับผม นี่รูชาร์จแบตเสียบ USB ชาร์จตรงนี้เลย นี่มี2รูมาให้ได้เลย โอเคนะ เปิดขึ้นแบบนี้ นี่ แล้วก็ปิด ไม่ต้องกลัวฝุ่นเข้า เรา มีฝาปิดมาให้พร้อม นี่ ตัวจิบจุ้มตัวชาร์จบุหรี่นะ นี่มาดูข้างหลังกันบ้าง กว้างไหมครับ กว้างมากๆนะคันนี้ สุดยอด นี่ข้างหลัง ไป เดี๋ยววัดพาไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าเนาะ นี่กระจกมองหลัง คันนี้มีกล้องมาให้ด้วยนะ พร้อมเลยอ่ะ เนี่ย เสียบ memory ตรงนี้ นี่เสียบ memory ตรงนี้ รูเล็กๆตรงนี้ นี่โอเค คันนี้ไม่ต้องกลัวนะ คือแบบว่า บางคนแบบกังวลเนาะ กลัวแบตจะหมดเวลาเครื่องดับแล้วดับด้วยหรือเปล่า ดับนะครับลูกค้า อันนี้เราติดกล้องมาให้จากที่ศูนย์แล้วนะ ไม่ได้ติดเสริม อ่ะ คันนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่กล้องมองหลัง แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ 1 2 3 4 ครบจบนะครับลูกค้าคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันอีกทีเนาะ เป็นไง สวยไหมกริบกรี้เลยแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวคันนี้ให้ดู เนาะ แต่ตอนนี้ดูคันนี้ก่อน เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับผม นี่เป็นไง ข้างหลัง ไหนขอดูข้างหลังหน่อยสิ ได้มา นี่ประมาณนี้ ปุ่มกดเป็นระบบตุ่มนะครับ ตุ่มเล็กๆตรงนี้เนาะ เห็นไหมเนี่ย ระบบล็อก มีปุ่มล็อก แล้วก็มีแบบว่า นี่ กดเปิดท้ายนะ มีที่จับมาให้ด้วย เราปกติเราชอบจับกันแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่ชอบจับแบบนี้ แต่นี่มีที่จับมาให้ไม่ต้องกลัวเปื้อนมือมือลงมือเลอะไม่มี นี่มาดูข้างหลังครับผม นั่งได้อีก8คนแฮ่ไม่ใช่ อันนี้เป็นที่เก็บของแล้วกันเนาะ ใส่ไม้กอล์ฟได้ประมาณ2ถุงแล้วกันเนาะ2ถุงใหญ่ เนี่ยข้างหลังกว้างไหมครับลูกค้า มาดูตรงนี้ ว่าเรามีอะไรให้ไหม มีอะไรบ้าง อันนี้อุปกรณ์การไขนะครับผม เปิดดูข้างล่าง มียางอะไรมาให้ลูกค้าสังเกตดีๆ มีดอกยางด้วยเห็นไหม ยังไม่ได้ใช้นั่นเองนะ ยังไม่เคยแกะใช้อะไรเลย เนาะ เป็นไง เบาะพับได้นะ โชว์ ไอเราก็ชอบโชว์ด้วย เป็นไง เป็นไง นี่ไง กว้างไหม นอนได้เลยอะ สุดยอดนะครับลูกค้าคันนี้Honda Jazz ตัว RS ปี 2020 ไม่หลักหมื่นคันนี้นะ 500,000 กว่าบาทเอง อยากขับอยากขี่ Daytime Running Light ปีดปาร์ตแบบนี้เลย อ่ะโอเคครับผมสำหรับคันนี้นะ Honda Jazz RS ปี 2020 ราคา 500,000 กว่าบาท นี่เลย ไม่หลักหมื่น สนใจนะ โทรเข้ามาที่ 0915399888 สวัสดีครับ